สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอนางไหม ยิปซี channel นะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลาค่ะ วันนี้แม่หมอก็มา เที่ยววัดพระธาตุลำปางนะคะ ขึ้นเหนือขึ้นเหนือวันนี้แม่หมอจะพามาเที่ยวเหนือนะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ไปค่ะ
ค่ะ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ก็เป็น ประติมากรรม ที่สวยงามมากวัดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ อีกวัดหนึ่งที่แม่หมอสัมผัสได้นะคะ แม่หมอเข้ามากราบไหว้สักการะบูชา เอ่อ พระประธานใน เอ่อ วิหารนะคะ นี่จะเป็นวิหารของวัด พระธาตุลำปางหลวงนะคะ แม่หมอก็ ตั้งจิตอุทิศส่วนส่วนกุศลให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็อนุโมทนากับแม่หมอด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ
นี่ยืนตรงเส้น
ค่ะ พอแม่หมอนะคะไหว้ องค์พระประธานในพระวิหารเสร็จแล้วนะคะ แม่หมอก็เดินมาไหว้องค์พระธาตุนะคะ พระธาตุลำปางหลวงนะคะ ตอนนี้นะคะ ซึ่งเขาเปิดให้ทำพิธีสรงน้ำนะคะ สรงน้ำองค์พระธาตุพระปางหลวงนะคะ เนื่องในงานยี่เป็งนะคะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ งานยี่เป็งยังไม่ถึงนะคะ ที่แม่หมอมานี้ แต่อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเป็นงานยี่เป็ง แต่เขาให้ทำพิธีสรงน้ำองค์พระธาตุก่อนนะคะ เนื่องจาก เอ่อ เอ่อ ผู้คนที่อาจจะไม่ว่างนะคะ นี่ก็ทำพิธีสรงน้ำนะคะ ดึงน้ำขึ้นไปสรงน้ำอยู่ข้างบนนู้นค่ะ สาธุสาธุค่ะ ค่ะสำหรับ ด้านหลังนี่นะคะด้านหลังวัดนะคะก็ไม่มีใคร ให้ความสนใจเดินมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่แม่หมอนะคะให้ความสนใจเพราะว่าแม่หมอชอบของเก่านะคะชอบมาดูว่าของเก่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้แม่หมอไม่แน่ไม่มั่นใจนะคะว่าจะเป็นธรรมาสน์หรือเป็นรถเข็น รถเข็นศพโลงศพอะนะคะแม่หมอไม่มั่นใจนะก็แม่หมอก็อยากมามาดูมารู้แต่เขาก็ไม่ได้มีป้ายอะไรนี่เป็นปล่องหนาน เป็นปล่องหนานหินช้างเนาะ ค่ะเนี่ยแม่หมอน่าจะเป็น รถเข็นน่ะรถเข็นโลงศพนะแม่หมอเข้าใจอย่างเงี้ยนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะเป็นธรรมาสน์ก็ได้แม่หมอให้ความสนใจก็เลยมาถ่ายดูนะ ค่ะ ก็แปลกตาแปลกใจดีค่ะ ค่ะแล้วก็แม่หมอก็มาที่ที่สองนะคะ เอ่อของทริปนี้นะคะที่ที่สองมาไหว้พระธาตุกันที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะเชียงใหม่นะคะ วัดพระธาตุดอยคำนี้นะคะเป็นพระธาตุที่มีความสวยสดงดงามอีกวัดหนึ่งและเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และมีผู้คนเลื่อมใสเคารพศรัทธานะคะ ในองค์หลวงพ่อทันใจนะคะองค์หลวงพ่อทันใจก็ก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชาบางท่านก็ได้บนบานศาลกล่าวหรือขอพรนะคะสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็มาแค่มาถวายท่านด้วยดอกมะลินะคะจะเป็นกี่พวงกี่พวงก็แล้วแต่นะคะก็มีคนให้ความสนใจแล้วก็มีความ ศรัทธานะคะมาถวายดอกมะลิกันเป็นจำนวนมากนะคะแม่หมอก็ได้มีโอกาสได้มาสักการะบูชานะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมอนุโมทนาร่วมกันค่ะ ค่ะ และที่ที่สามนะคะของทริปนี้นะคะเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ เป็นที่ที่แม่หมอชอบมาก เพราะว่าแม่หมอชอบดอกไม้ ต้นไม้เขียวชอุ่มพุ่มสวายนะคะ ดอกไม้หลากสีนะคะแม่หมอชอบมากเลย เข้ามาแล้วสดชื่นมาก มันอืมชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆเลยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ดอกไม้ต้นไม้ภูเขาเนี่ยค่ะ ก็เลยอยากจะเก็บภาพมาฝาก เอฟ ซี ของแม่หมอทุกท่านนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ชอบมาก ค่ะ และนี่ก็คือ หอคำหลวงนะคะที่อยู่ใน อุทยาน หลวงราชพฤกษ์นี้นะคะ เป็นหอคำหลวงนะคะ เป็นหอคำที่สวยงามมาก มีประติมากรรมที่งดงามจริงๆเลยนะคะ แม่หมอชอบมากๆเลยมองขึ้นไปแล้วมันรู้สึกมีความอบอุ่นเย็นใจจริงๆค่ะ แล้วก็มีความงดงามตระการตามากเลยค่ะ ชอบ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 ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ ก็อุทยานหลวงนี่มันก็มีจุดเด่นจุดไฮไลท์ก็คือ หอคำหลวงค่ะ
ค่ะ
ก็สร้างขึ้นเพื่อถวายพระพรให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ค่ะ รัชกาลที่เก้า
เอ่อที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบ หกสิบปีในปี
อื
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ม อ๋อค่ะ
และมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ๆ ค่ะ
ก็
ก็ขี่ไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเล่า เล่าไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ อืม อันนี้เราจะไปตรงไหนกันเนี่ยคะ
ตรงนี้มันจะเข้าสู่โซนโซนที่สามค่ะก็จะเป็นการแสดงหน้า
อ๋อค่ะ
ทางด้านขวามือนี่คือสวนไทยค่ะ จะเป็นการสาธิตการปลูกต้นไม้ลดหลั่นกันตามขั้นบันไดค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นจุดชมวิวทางด้านข้างของหอคำหลวงค่ะ รวมถึงเนินหลังเต่าทั้งสองเนินที่อยู่ทางด้านหน้า
อา
สร้างขึ้นเพื่อถวายพระพรให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า เนื่องจากเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนค่ะ และถัดมาทางด้านขวามือลานเวทีวัฒนธรรม ลานนี้ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงเปิดให้เช่าสถานที่ด้วยค่ะ ถัดไปทางด้านหน้าขวามือค่ะ ก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังค่ะ ต้นสีตรังดอกไม้สีม่วงค่ะ จุดด้านหน้าซ้ายมือจุดจอดรถจุดที่หกเรือนร่มไม้ ด้านในก็ได้รวบรวมพันไม้ในร่มมาจัดแสดงมากกว่า ห้าร้อย ชนิดเลยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านในก็จะประดับไปด้วยสับปะรดสี มีสะพานต่างระดับให้เดินชมบนยอดไม้ค่ะ อากาศทางด้านในเย็นกว่า ด้านหน้าขวามือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง มีกินมีใช้มีรายได้มีความยั่งยืน มีป่าเศรษฐกิจป่ากินได้ป่าใช้สอยค่ะ รวมถึงกระต่ายสีขาวยืนต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ทางด้านขวามือ มีจำนวนทั้งหมด เก้า ตัว สื่อถึงกษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นปีนักกษัตริย์ของพระองค์ท่านคือปีเถาะหรือปีกระต่ายค่ะ ถัดลงมาทางด้านขวามือ ราชินีแห่งไม้น้ำสวนบัวค่ะ มีบัวสายบัวขวัญบัวเผื่อนบัววิกตอเรีย หรือว่าบัวขอบกระด้งค่ะ จัดแสดงทางด้านใน ท่านจอก ส่วนทางด้านล่างปาล์มสิบสองปันนาเป็นพืชโตช้า หนึ่งกอ ออกเป็นสองต้นค่ะ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับในบ้านได้ ด้านหน้าซ้ายมือเรือนไทยสี่ภาคค่ะ ด้านในสุดเรือนไทยภาคเหนือ ตรงกลางเป็นเรือนไทยภาคอีสาน ถัดมาริมถนนนี้เรือนไทยภาคใต้ค่ะ ส่วนด้านหน้าสุดซ้ายมือเรือนไทยภาคกลาง จุดจอดรถจุดที่แปดค่ะ จุดนี้มีท่านไหนสนใจลงก่อนไหมคะ เจ็ดสิบเจ็ด ต้น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ต้นไม้แต่ละต้นจะปลูกตามพิกัดแผนที่ประเทศไทยเลยค่ะ ต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่เก้าคือต้นราชพฤกษ์ค่ะ และต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่สิบคือต้นรวงผึ้ง และต้นไม้ตลอดสองข้างทางที่ให้ความร่มเงาคือต้นมะตาดค่ะ ผลของมะตาดจัดเป็นพืชสมุนไพร สามารถนำมาใช้ปรุงเป็นอาหารได้ค่ะ
ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็เป็นการแสดงโชว์ของดอกไม้นานาชาตินะคะ และก็นานาพันธุ์ด้วยนะคะแม่หมอชอบโซนดอกไม้มากๆนะคะ ก็เลยเอ่อนำเสนอคลิปนี้นะคะมาฝากนะคะ จริงๆแล้วนะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยมีหลายโซนมากๆมีหลายโซนให้เลือก เข้าชม เยอะแยะมากมายนะคะพันไม้ต่างๆหรือจะเป็นเอ่อ สวน ผีเสื้อสวน กุหลาบหรือเออเอ่อหลายๆอย่างนะคะแต่แม่หมอชอบดอกไม้นะคะก็เลยเลือก เอ่อที่จะนำเสนอดอกไม้นี้นะคะแม่หมอก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับ ผู้ที่ได้รับชมนะคะคลิปแม่หมอพาเที่ยวช่วงแม่หมอพาเที่ยวนี้นะคะก็ เอ่ออาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะแม่หมอก็เพิ่งหัดถ่ายนะคะแล้วก็แม่หมอก็ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่เอ่อ Subscribe แม่หมอมานะคะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ต่างๆกดแชร์กดไลค์ต่างๆแม่หมอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เข้าชมนะคะแม่หมอก็ขอจบเอ่อคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะจอจอจอบาบาบานะคะ